สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนบทที่สองภูผานะคะ คุณครูจะอัดคลิปแบบสะกดคำทีละตัวก่อน จากนั้นก็จะอ่านเป็น เรียกว่าประโยคเรียงกันนะคะ เมื่อครูอ่านเสร็จนะคะ นักเรียนอัดคลิปวิดีโออ่านเป็นประโยคเรียงกันนะคะ มีจังหวะจะโคนนะคะ ตอนนี้มาฝึกอ่านกันเลยนะคะ บอโอโบ โบดอบท ทออีทีทีเอกที่ สองพออู ภูผออา ผา บทที่สองภูผา พออู ภูผออา ผา ปอเอะ เปะ เปะนอ เป็น ชออือ ชื่อ ชื่อเอก ชื่อ ขออ ขอ ของอ ของ ดอเอะ เดะ เดะกอ เด็ก ชออา ชา ชายอ ชาย คอโอ โค โคนอ คน หอนออึ หนึ หนึงอ หนึ่ง หนึ่งเอก หนึ่ง พออู ภู ผออา ผา มออี มี พออ พอ พอเอก พ่อ ลอแอะ และ มอแอ แม แม่เอก แม่ พออ พอ พอเอก พ่อ หอไอ ไห ไหโท ให้ พออู ภู ผออา ผา มออา มา หออา หา ลอแอะ และ หอไอ ไห ไหโท ให้ ดออู ดู ลอแอ แล ชออา ชา ชางอ ช้าง ช้างโท ช้าง ชออือ ชื่อ ชื่อเอก ชื่อ บอไอ ใบ บอโอ โบ โบกอ โบก ลอแอะ และ บอไอ ใบ บออัว บัว ฝึกอ่านนะคะ ภูผาเป็นชื่อของเด็กชายคนหนึ่ง ภูผามีพ่อและแม่ พ่อให้ภูผามาหา และให้ดูแลช้างชื่อใบโบกและใบบัว พออู ภู ผออา ผา รออะ ระ ระกอ รัก บอไอ ใบ บอโอ โบ โบกอ โบก ลอแอะ และ บอไอ ใบ บออัว บัว พออู ภู ผออา ผา ดออี ดี จอไอ ใจ ทออี ที ทีเอก ที่ ดอไอ ได ไดโท ได้ ดออู ดู ลอแอ แล บอไอ ใบ บอโอ โบ โบกอ โบก ลอแอะ และ บอไอ ใบ บออัว บัว ฝึกอ่านนะคะ ภูผารักใบโบกและใบบัว ภูผาดีใจที่ได้ดูแลใบโบกและใบบัว พออ พอ พอเอก พ่อ มอแอ แม แมเอก แม่ รออะ ระ ระกอ รัก พออู ภู ผออา ผา รออะ ระ ระกอ รัก บอไอ ใบ บอโอ โบ โบกอ โบก ลอแอะ และ บอไอ ใบ บออัว บัว พออู ภู ผออา ผา รออะ ระ ระกอ รัก พออ พอ พอเอก พ่อ มอแอ แม แมเอก แม่ รออะ ระ ระกอ รัก บอไอ ใบ บอโอ โบ โบกอ โบก ลอแอะ และ บอไอ ใบ บออัว บัว ลอแอะ และ สออะ สะ สะดอ สัตว์ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราด้วยก็คือสอ เสือบวกเสียงสระอะบวกดอเด็ก วอแหวนและธนคาตนะคะ มีธนคาตอยู่ข้างบนรวมกันเป็นตัวการันคือไม่อ่านออกเสียงนะคะ ยังคงอ่านเป็นสออะสะสะดอสัตว์นะคะ ลอเอีย เลีย เลียงอ เลียง เลียงโท เลี้ยง ออี อี อีกอ อีก สออ สอ สองอ สอง ตออัว ตัว กออกอ ไม้แต่คูก็ รออะ ระ ระกอ รัก พออัว พัว พัวกอ พวก ขอเอา เขา ชอเอ เช เชนอ เชน เชนเอก เช่น ดอเอีย เดีย เดียวอ เดียว กออะ กะ กะนอ กัน ฝึกอ่านนะคะ พ่อแม่รักภูผา รักใบโบกและใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบกและใบบัว และสัตว์เลี้ยงอีกสองตัวก็รักพวกเขาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวครูจะใช้สีนี้ขีดแทนนะคะ เพราะเวลาลบไปมันเสียเวลาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวถ้านักเรียนจะอัดคลิปนะคะ ให้เริ่มจากตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปให้อ่านแบบนี้นะคะ บทที่สองภูผา สีไม่ไม่ชัดเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ โอเค ภูผาเป็นชื่อของเด็กชายคนหนึ่ง ภูผามีพ่อและแม่ พ่อให้ภูผามาหาและให้ดูแลช้าง ชื่อใบโบกและใบบัว ภูผารักใบโบกและใบบัว ภูผาดีใจที่ได้ดูแลใบโบกและใบบัว พ่อแม่รักภูผา รักใบโบกและใบบัว ภูผา รักพ่อแม่ รักใบโบกและใบบัว และสัตว์เลี้ยงอีกสองตัวก็รักพวกเขาเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมายังไลน์ให้คุณครูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ